สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะเทปนี้วันนี้เนี่ยอยากที่จะมาพูดเตือนเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับสาวไทยนะคะใครที่อยากที่จะมีสามีฝรั่งนะคะดังนั้นวันนี้เทปนี้เนี่ยฉันอยากที่จะมาเตือนนะ เรื่องของเรื่องอ่ะเพื่อนๆจากเทปก่อนที่ฉันได้เล่าไปอ่ะนะคะข่าวที่เราเห็นว่ามีกรณีของสาวไทยโดนทำร้ายร่างกายนะคะถึงขั้นเสียชีวิตนะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ข่าวหลังจากนั้นก็คืออีกวันรุ่งขึ้นก็มีข่าวอีกแล้วซึ่งเป็นข่าวหนังสือพิมพ์ของอังกฤษเลยที่ลงนะคะทั้งสองข่าวเนี่ยเป็นหนังสือพิมพ์อังกฤษนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราในฐานะคนหนึ่งที่ทำ YouTube แล้วเราก็มี FC ที่ค่อนข้างเยอะอ่ะนะคะแสนกว่าคนนะ แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมี FC กลุ่มหนึ่งที่เป็น FC ที่เห็นว่าเฮ้ยเรามีสามีฝรั่งเขาก็อยากมีสามีฝรั่งอยากมาเดินทางสายฝอบ้างนู่นนี่นั่นบ้างก็มี FC หลายท่านนะคะไม่ใช่บางท่านเรียกว่าหลายท่านเลยหรือกันที่ส่งข้อความเข้ามาถามแชมป์ว่าอยากที่จะเดินทางสายฝออยากที่จะมีสามีบ้างแบบเชฟทอมนู่นนี่นั่นคือคุณขาวันนี้เทปนี้เนี่ยแชมป์อยากที่จะให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วก็ตั้งสติกันสักนิดนะคะก่อนที่จะคิดอะไรแบบว่าเป็น pattern กันไปนะคะเนื่องจากว่าด้วยจากว่าเนี่ยคนเราอะเวลาอะไรที่มันฟังแล้วมันยุ่งยากฟังแล้วมันโอ้โหแม่งโคตรยากเลย ไม่อยากฟังอยากอะไรที่มันรวดรัดแล้วมันได้เร็วการที่จะทำอะไรแล้วมันรวดรัดได้เร็วทำอะไรแล้วมันดูว่า perfect อะ ความ perfect อะเพื่อนๆมันมีน้อยมากๆนะคะของแต่ละคู่แต่ละคนที่ได้ผัวฝรั่งดีวันนี้เทปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็จะมาพูดไว้เป็นอุทาหรณ์เลยจากประสบการณ์ที่ฉันได้ฟังมาแล้วก็ที่ฉันได้รู้จักคนไทยนะคะหลายคนด้วยกันที่มีฝรั่งแล้วไม่ประสบความสำเร็จรวมถึงเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ของตัวฉันเองด้วยวันนี้เทปนี้จะรวมกันอยู่ในเทปนี้เทปเดียวนะคะแล้วก็แชร์กันได้เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนสติให้กับสาวไทยนะคะ นะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของกรณีข่าวแรกก่อนนะคะสำหรับสาวไทยที่ โดนทำร้ายนะคะเสียชีวิตในลอนดอน ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะทางญาติพี่น้องเขาก็ทราบแล้วนะคะต้องขอบคุณสำหรับคนไทยทุกๆคนนะคะที่ช่วยกันนะคะส่งข้อความที่ช่วยกันเช็คจนเจอแบบว่าเยอะมากข้อมูลทั้งหลายแหละคนไทยนี่ถือว่าสุดยอดนะคะจริงๆแล้ววันนั้นเนี่ยก็คือ แชมก็ได้ดูเพราะว่าพี่คนหนึ่งพี่คนไทยนี่แหละแชร์มานะคะแล้วก็บอกน้องแชมช่วยหน่อยเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแต่ก็คือตอนนี้เขาก็ ทราบข้อมูลเพิ่มเติมแล้วอะนะคะสรุปแล้วก็คือเขารู้แล้วว่าตัวคนร้ายคือใครนะคะคนร้ายเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับสามีของพี่แกนะคะก็แสดงความเสียใจนะคะกับครอบครัวนะคะแล้วก็อยากให้สาวๆไทยที่ฟังอยู่นี้ถือว่าเทปนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์นะคะแล้วมันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวอยากจะให้มันเป็นครั้งสุดท้ายที่ไม่ได้อยากเห็นสาวไทยโดนหลอกโดนอะไรแบบนี้อีกแล้วอะ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้นะคะแชมอาศัยอยู่ที่นี่แชมเป็นประชากรของที่นี่ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นคนไทยด้วยกันเจออะไรแบบนี้นะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหดหู่นะคะแล้วในฐานะที่เราเป็นสื่อด้วยนะคะไม่ว่าจะคนจะอะไรยังไงคนก็นะคะอย่างว่านะเพราะว่าชื่อช่องก็ลูกคุณหนู UK อยู่แล้วแหละนะคะเพื่อนๆเราก็เลยส่งข้อความนู่นนี่นั่นกันมานะคะในกรณีของพี่เขาเนี่ยนะฉันขออนุญาตนะคะที่จะ พูดไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะเตือนสติแต่ไม่ขอรูปลงแล้วนะคะเพราะว่ามีข่าวเยอะมากเราประกอบกับทางญาติเขาเนี่ยไม่อยากให้แม่พี่ของคุณพี่เขาอะนะคะรู้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแม่รู้กลัวว่าแม่จะเกิดอาการช็อกเพราะว่าแม่ของคุณพี่เขาก็อายุมากแล้วนะคะแต่ว่าข่าวก็กระจายไปทั่วแล้วอะค่ะเพราะว่าไม่ใช่ข่าวมาจากคุณหนู UK อย่างเดียวเป็นข่าวที่ออกทางเว็บไซต์ Daily Mail ของอังกฤษซึ่งเว็บไซต์ Daily Mail ของอังกฤษเนี่ยเป็นเว็บเหมือน Daily News ไทยอะไรแบบนี้หรือว่าอีจันน่ะนะคะประมาณนั้นแหละ ที่แบบว่าพอลงปุ๊บคนก็อ่านก็แชร์กันนะเพื่อนๆค่ะ อ่ะกรณีของพี่เขาเนี่ยก็คือเจอที่ไทยนะคะแล้วก็แต่งงานที่ไทย แล้วทีนี้ก็ทำเรื่องขอวีซ่ามาก่อนแล้วพอมาอังกฤษตอนแรกอะทำเรื่องขอวีซ่าคือตั้งแต่ต้นปีที่แล้วคือวีซ่าไม่ได้ผ่านแต่พอหลังจากนั้นก็คือพอวีซ่าผ่านก็มาปุ๊บแล้วสามีเขาเนี่ยก็มี ภรรยาอยู่แล้วมีมันไม่เรียกภรรยามีแฟนดีกว่าเพราะว่าฝรั่งนะคะเพื่อนๆฟังไว้นะสาวๆฟังช้ำไว้บางคนเนี่ยโดนฝรั่งหลอกแต่งงานก็มี บางคนน่ะนะคะฝรั่งบางคนอะไม่ใช่คนอังกฤษไม่ใช่คนที่นี่นะเพราะว่าตอนอังกฤษเนี่ยมันมีหลายเชื้อชาติหลายชนชาติด้วยกันโดยเฉพาะในลอนดอนนะคะเพื่อนๆแล้วโรมาเนียเนี่ยฉันไม่ได้ดูถูกหรือว่าอะไรเนี่ยอย่างว่านะคะแต่ก็คือเป็นประเทศหนึ่งในประเทศที่คุณต้องระวังมากที่สุดสาวสายฝอนะเป็นหนึ่งในประเทศที่คุณต้องระวังประทานโทษเวลาคุณจะแชทกับหนุ่มโรมาเนียนน่ะ นะคะแต่คนดีเขาก็มีนั่นแหละที่ทุกที่มันจะมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีแต่ที่นี่ก็คือขึ้นชื่อในลอนดอนพวกโรมาเนียนแก๊งนะ ก็คือมีแฟนอยู่แล้วนะคะประมาณนั้นมีแฟนมีลูกอยู่แล้วพอผู้หญิงมาที่นี่ปุ๊บผู้ชายก็กลับไปที่โรมาเนียแล้วเพราะว่ามันประกอบกับช่วงโควิดด้วยไงเพื่อนๆนะคะแล้วก็ทีนี้ก็เลย อีท่าไหนยังไงเรื่องมันค่อนข้าง นะคะนั่นแหละก็ ก็อยากจะฝากเตือนสาวๆแค่นั้นแหละว่าก่อนที่คุณจะอะไรยังไงกรุณาช่วย ดูนะคะให้ละเอียดไม่ใช่ว่าเฮ้ยรู้ว่าเป็นฝรั่งกูรักเลยนู่นนี่นั่นเลยอย่าจำรวดเร็วนะคะเพื่อนๆแล้วสิ่งที่สำคัญถ้าคุณมาที่อังกฤษนะคะเตือนเลยนะถ้าคุณมาที่อังกฤษปุ๊บหรือว่าประเทศไหนๆปั๊บคุณรู้แล้วว่าผู้ชายไม่ใช่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกลับเมืองไทยไปเลยค่ะนะคะเอาจริงๆเพราะว่าถ้าคุณไม่เข้มแข็งพอถ้าคุณการอยู่ที่นี่ตัวคนเดียวโดยเฉพาะบางคนที่โดนสามีหลอกนู่นนี่นั่นมาพอมาจับได้ก็คือโอเคยอมอยู่ไปเดี๋ยวเผื่อเจอผัวใหม่ก็อาจจะ ทำการแต่งงานใหม่หรือว่านู่นนี่นั่นใหม่ คุณขามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะเพื่อนๆทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายการที่แบบว่าบางคนถ้าจะให้คำแนะนำความเห็นส่วนตัวนะกลับไปตั้งหลักค่ะให้มันรู้ไปสิ ว่า ถ้าคุณกลับไปตั้งหลักแล้ว คุณจะไม่มีปัญญาเริ่มต้นใหม่ทุกๆอย่างมันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้หมดแต่ปัญหาคือนะคะหลายๆคนที่กลับไม่ได้เพราะว่าความที่มีคำว่ามาอยู่เมืองนอกโดยเฉพาะมาอยู่อังกฤษคำว่าอังกฤษเนี่ยมันค้ำหัว ของหลายๆคนจริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่สามารถที่จะแนะนำใครได้คุณจะต้องตัดสินด้วยตัวคุณเองถ้าเป็นตัวของแชมเองถ้าเกิดว่า แชมแต่งงานมาที่ไทยนู่นนี่นั่นพอมาถึงปุ๊บรู้ว่าคนนี้มันไม่ใช่ผู้ชายคนนี้มันไม่ดีนู่นนี่นั่นเราก็จะเลือกที่จะกลับไทยเพราะว่าในเรื่องของบริบทกฎหมายเราก็ต้องดูด้วยว่าสมมุติว่าถ้าผู้ชายไม่ยอมต่อวีซ่าให้มันจะมีกฎตัวไหนที่คุณสามารถอยู่ได้บ้างอะไรได้บ้างโอเคถ้าคุณจะเลือกที่จะอยู่ต่อได้นะถ้าคุณท้องเนี่ยคุณสบายเลยกินบุญบารมีลูกอยู่ได้เลยรัฐบาลอังกฤษดูแลแต่ถ้าคุณไม่ได้ท้องไม่ได้มีลูกเนี่ยคือมันหลายอึดนะคะกับการที่จะมาเริ่มต้นหาผัวใหม่แล้วคือคุณรู้ไหมนะคะโดยเฉพาะสาวไทยฟังไว้นะฝรั่งอังกฤษที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่ทุกคนต้องการผู้หญิงไทยเป็นเมียนะคะอันนี้ confirm 100% โอเคฝรั่งที่คุณเจอกันใน dating site ฝรั่งที่คุณเจอกันที่ไปที่ไทยนั่นคือเขาจะเป็นคนละแบบกันกับฝรั่งหลายๆคนที่นี่เพราะไม่ใช่ทุกคนที่เขานะคะ desperate ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการผู้หญิงไทยเพราะว่า บางคนก็มโนกันเลยอันนี้ฉันพูดความจริงนะคะที่ไม่ได้ มาแต่งเพื่ออวยใครเพื่อหลอกใครเพื่อขายคอร์สใครเพื่อนๆแล้วก็อยากจะให้สาวๆฟังไว้เพื่อ ดูว่านี่มันคือเรื่องจริงนี่มันคือความจริง นะ ก็ถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็กลับไปไทยแล้วก็ไปค่อยเริ่มต้นใหม่อะแชทก็ได้เดี๋ยวก็เจอเองคนเราเนี่ยถ้ามันจะเป็นคู่กันเพื่อนๆยังไงมันก็หนีกันไม่พ้นนะคะต่อให้รีดกระโปกควายอยู่ในกลางทุ่งอ่ะ นะคะ ถ้าจะมีผัวฝรั่งดวงมันก็จะพาให้มีค่ะ นะ นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันสามารถแชทเชิดได้นู่นนี่นั่นได้ แล้วแนะนำสำหรับสาวๆนะเราจะไม่ไล่ตอบแล้วนะคะเพราะว่าบางคนส่งข้อความมาลำใหญ่มาก นะถามแบบว่าเป็นคำถามที่เราไม่สามารถช่วยได้นะคะ ก็คือถ้าคุณยังไม่ได้ ตกลงเป็นแฟนแต่งงานกันนู่นนี่นั่นนะคะหรือว่ามีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้เราเห็นคุยไปเลยค่ะ10 คน 20 คนนะคะให้มันรู้ไปหยีกูไม่ได้หยีมึงชาวบ้านใครเขาพูดอะไรแบบไหนเรื่องของมึงแล้วคุณเข้าใจนะว่าฝรั่งธรรมเนียมที่นี่ เวลาถ้าเกิดว่าคุณรู้จักกับใครนู่นนี่นั่นนะคะอ่ะ เขาปี้กันแล้วเขาที่ไม่ต้องมานั่งให้เงินกันหรือว่าไม่เขาไม่สนว่าจะมาต้องมาเป็นแฟนกันหรือว่าอะไรปี้กันค่ะปี้กันเพื่อสนุกปี้กันแล้วแยกทางนะคะแล้วสุดท้ายแล้วทุกคนมันจะต้องเรียนรู้พฤติกรรมกันเองความรักค่ะเพื่อนๆมันใช้เวลาโดยเฉพาะยุคนี้สังคมนี้สมัยนี้นะ มันไม่เหมือนกับยุคก่อนๆการที่จะมีผัวฝรั่งเนี่ย กรุณาช่วยเช็คให้ดีกันด้วยนะคะสาวๆเตือนไว้ด้วยความห่วงใยเลยนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงอะสาวสองฉันไม่ห่วงหรอกพวกเราเนี่ยมีความ กล้านโลกมีความแบบว่าจริตจะก้านนางจิ้งจอกคือพวกเราจะรู้ดีนะคะแล้วพวกเราจะไม่ค่อยตกเป็นเครื่องมือของผู้ชายนะ ยกเว้นแบบว่า นะคะบ้าควยจนหมดตัวอะไรแบบเนี้ยก็มีนะ แต่ว่าสาวๆผู้หญิงเนี่ยเวลาทุ่มเนี่ยกูเห็นแม่งทุ่มกันจริงๆเลยนะ โดยที่แบบว่าไม่ลืมหูลืมตานู่นนี่นั่นเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าหลงเชื่อเพื่อนบางคนที่คุณคิดว่าเขาจะสามารถหาผัวให้คุณได้ ในกรณีตัวอย่างนะคะมีคนหนึ่งที่ฉันรู้จัก นะจ๊ะแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อ คนนี้เนี่ย ก็จะเป็นคนที่รู้จักกับเพื่อนของผัวอีกคนหนึ่งอ่ะเพื่อนของผัวอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นฝรั่งที่ต้องการบอกว่าหาแฟนไทยหาแฟนไทยแล้วอีผู้หญิงคนนี้ซึ่งจะไม่ได้คุยแล้วนะคะ ก็คือเป็นคนที่ เหมือนหาเพื่อนมาอะไรแบบนี้ก็คือจะจับคู่อ่ะสุดท้ายก็คือนะคะไอ้ฝรั่งคนนี้ได้ปี้ได้เย็ดอีเพื่อนของผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงไทยคนนี้ทุกคนเลยนะจ๊ะโดยการที่อ่ะ หาข้ออ้างหาแฟนหาแฟนสุดท้ายแม่งก็เอาปี้ไปอย่างนั้นน่ะแล้วหน้าอย่างกับหยีหมาหน้าไม่ได้หล่อเลยนะคะหน้าเหี้ยๆน่ะหน้าที่อังกฤษเนี่ยเป็นหน้าฝรั่งเหี้ยๆหน้าฝรั่งที่หาเมียไม่ได้แล้วอ่ะนะ แล้วอีเพื่อนคนเนี้ยก็นะจัดแจงนู่นนี่นั่นสุดท้ายเพื่อนที่เป็นเพื่อนกับนางหมดเนี่ยก็ได้ปี้กับฝรั่งคนนี้หมดแล้วฝรั่งคนนี้เนี่ยโอเค ให้ คือฝรั่งบางคนน่ะแม่งโคตรฉลาดมันจะรู้แรกๆก็คือเอาเงินอ่อยผู้หญิงรู้แล้วว่าผู้หญิงไทยบางคนเนี่ยชอบเงินมันก็อ่อยไปสิพอมันอ่อยพอมันเอาเงินล่อไอ้นี่ก็ ตาลุกวาวสุดท้ายโดนล่อปี้ค่ะโดนปี้นะคะแล้วก็เงินแค่เท่าไหร่100 ปอนด์คุ้มไหม100 ปอนด์ขายหียังดีกว่าอีกนะ ได้เงินเยอะกว่าอีกขายหีเผลอๆนะคะโชคดีนะกรณีนี้ก็คือเตือนไว้อีกกรณีหนึ่งนะ แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งก็คือการที่มาที่นี่แล้วสมมติว่าถ้าคุณแต่งมาที่นี่แล้วอะอยากจะฝากไว้สำหรับคนไทยที่อยู่ที่ไทยเหมือนกันบางทีเนี่ยอย่ามองว่าคนที่อยู่ต่างประเทศจะต้องมีชีวิตเลิศหรูหราหมาเห่าเสมอไป เราเข้าใจว่ามีกรณีมาดามบางท่านบางคนบางกลุ่ม ที่เขาโชว์ทั้งที่ บางคนโชว์อย่างเดียวโชว์จนคนที่เมืองไทยแม่งโคตรหมั่นไส้เลยว่าหูอีนี่มึงจะมาโชว์อะไรโอเคโชว์อ่ะไม่มีใครว่าแต่สิ่งที่คนที่ไทยอาจจะไม่ชอบอาจจะเป็นเพราะว่าโชว์ด้วยแล้วก็ดูถูกคนจนคนไม่มีด้วยมันก็เลยเกิดอาการหมั่นไส้ คุณดูคลิปนี้คุณฟังนะคะว่าที่นี่เนี่ย มันมีสักกี่คนที่รวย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 นะคะอีกระเป๋าแบรนด์เนมอ่ะคนทำงานปกติทั่วไปเพื่อนๆถ้าขยันเก็บมันก็ซื้อได้แชมเนี่ยถ้าแชมจะใส่มาอวดถ้าแชมจะทำอะไรมาอวดแชมก็ซื้อได้เงินก็มีอี Hermès อี Hermès แปดเนี่ยอี Hermès อะไรเนี่ย ถ้าจะให้แชมไปซื้อพรุ่งนี้แชมก็ซื้อได้ แต่ว่า มันไม่จำเป็นสำหรับแชมอะนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่อยู่ที่ไทยเพื่อนๆขาบางทีบางคนเนี่ยที่เขาไม่ไหวจริงๆนะคะก็ นะทิฐิคือเข้าใจปะสังคมไทยเราเนี่ยคือบางคนเนี่ยเขาจมไม่ได้จมไม่ลงบางทีพอมาถึงที่นี่ปุ๊บแล้วเนี่ย มันมีปัญหาเกิดขึ้นกับครอบครัวสามีกับ สามีที่ต้องเลิกล้างกันกลับไปก็กลับไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรยังไงเพราะว่าตัวเองทิ้งทุกอย่างที่โปรไฟล์ดีหมดโปรไฟล์ดีหมดอยู่ที่เมืองไทยอะนะ นู่นนี่นั่นกลับไปก็อายไงอายญาติพี่น้องอายครอบครัวอายเพื่อนฝูงอายนะคะทุกๆคน แต่คุณมันไม่ใช่สิ่งที่น่าอายเลยนะสำหรับแชมถ้าเกิดว่า แชมอยู่นี่แล้วแชม ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวหรือว่าในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ถ้าแชมคิดว่าประเทศไทย มันยังมีครอบครัวที่รอเราอยู่ยังมีใครที่รอเราอยู่เนี่ยแชมก็กลับไปแต่ถ้าแชมไม่มีใครที่เมืองไทยแชมก็จะอยู่สู้ชีวิตของแชมไปแต่เรื่องสาวสองเนี่ยแชมไม่ห่วงโดยที่แชมห่วงก็คือสาวแท้ๆนะคะผู้หญิงแท้ๆที่ค่อนข้างอ่อนนะคะคุณฟังไว้กว่าใครสักคนหนึ่งที่เขาจะได้ผัวฝรั่งดีกว่าดิฉันเนี่ยจะได้ผัวฝรั่งดีนะคะดิฉันต้องทนเจ็บหีมาเท่าไหร่ แล้วเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่หลายคนที่มีผัวฝรั่งที่คุณได้ผัวฝรั่งดีเนี่ยถามหน่อยว่าคุณต้องทนเจ็บหีมาเท่าไหร่โอเค บางท่านบางคนเนี่ยอาจจะโชคดีนะคะวาสนาบุญบารมีแต่ เจอฝรั่งดีนะคะก็โอเคดีไปชีวิตทุกอย่างเกื้อหนุนนะแต่บางคนถ้าเกิดว่าเจอฝรั่งที่ ไม่ได้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไม่ได้ใส่ใจเมียไม่ได้อะไรเลยแล้วถ้าคุณไม่มีความสุข นะคะก็หาใหม่ค่ะแค่นั้นแหละ นะ ตัวของฉันเองอะเพื่อนๆอะอย่างที่ฉันได้เล่าไปว่าตอนที่ฉันมาอังกฤษแรกๆอะนะคะเมื่อประมาณก็หลายปีนะ 15-16 ปีที่แล้วเพื่อนๆฉันก็มาในฐานะ เมียฝรั่งธรรมดาคนนึงเนี่ยแหละนะคะที่แบบว่าไม่ได้มีความรู้อะไรเลยก็จบมหาลัยที่เมืองไทยก็ไม่ได้จบนะคะแต่ทีนี้ก็คือตัดสินใจย้ายมาอยู่อังกฤษก็คือทิ้งทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆพอมาถึงที่นี่ปุ๊บเนี่ยจากความที่เราคิดว่าเฮ้ยชีวิต เราคิดว่าฝรั่ง ของโฮ้ยฝรั่งทุกคนมีตังค์นั่นคือความคิดของเราตอนนั้นแต่พอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บเพื่อนๆจ๋า รู้ไหมว่าปัญหาอะไรเกิดขึ้นคือจากการที่เขาทำงานที่ไทยนะคะแล้วเขาอายุมากแล้วตอนนั้นเนี่ยกลับมาอังกฤษเนี่ยงานแม่งไม่มีงานให้ทำค่ะนะคะ ประกอบกับฝรั่งบางคนเนี่ย เอาบอกตามตรงฝรั่งบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากที่จะทำงานทุกอย่างไปก็เหมือนคนไทยเราบางคนไม่ใช่ทุกคนงานอะไรที่มันสกปรกงานอะไรที่มันหนัก เขาก็ไม่อยากทำนะคะแล้วนั่นแหละ กลายเป็นว่าตัวฉันเองอ่ะจะต้อง เรียนรู้ด้วยตัวเองทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะจนเพราะว่าตอนที่มาแรกๆเนี่ยเขายังไม่เกษียณนะคะก็คือเงินเกษียณเขายังไม่ได้ดังนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คือเราเป็นคนทำงานนะคะแล้วเราก็ คิดว่านั่นแหละครอบครัวเราทำงานด้วยส่งที่ไทยด้วยแล้วก็นู่นนี่นั่นด้วยเพื่อนๆก็คือทำงานหนักค่ะตอนนั้นก็คือ มันมีเรื่องสตอรี่ยาวไว้เดี๋ยวค่อยนะคะเล่าอีกเทปอื่นเอาเป็นว่าเราทำงานแล้วก็เราก็ดูแลสามีด้วยตอนนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะนั่นแหละคือชีวิตมันไม่ได้ง่ายนะคะแล้วกว่าที่คุณเห็นว่าฉันมีสามีดีอะเชฟทอมสามีดีบางคนเนี่ยมองแล้วแม่งกูโคตรอิจฉาเลยทำไมมันถึงมีผัวดีทำไมมันถึงมีผัวเด็กวะทำไมกูเป็นชะนีแท้ๆหีแท้ทำไมกูถึงไม่มีคุณรู้ไหมว่ากว่าที่เราจะมีสามีดี อย่างที่บอก เจ็บหีมาไม่รู้เท่าไหร่นะคะไม่ใช่แค่นั้น ตัวฉันเองอะฉันเป็นคนที่ไม่ได้แบบว่าเย็ดไปทั่วนะเอาบอกตามตรงเป็นคนที่ไม่ได้เย็ดไปทั่วการที่จะเย็ดกับใครเนี่ย เราเวลารู้สึกรักใครหรือว่ารู้สึกชอบใครโอเคเราเย็ดเพื่อนๆบอกตามตรงแต่ถ้าเราไม่ได้รู้สึกอะไรถ้ามันไม่ได้มีเหตุผลจนใจอะไรความเงี่ยนน่ะมันเหมือนว่ามันหมดอารมณ์อะไรไปแล้วอะนะคะตั้งแต่ตรงที่ชีวิตเคยผ่านความยากลำบากมาที่ไทยพอมาที่นี่ปุ๊บเรารู้ว่าเฮ้ยเรามีโอกาสเรามี opportunity เยอะเราก็ไม่ได้อะไรยังไงแล้วอะนะคะแต่ก็คือกว่าที่จะได้เจอเชฟทอมกว่าที่จะได้เจอคน ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆจ๋าดิฉันอะมาถึงปุ๊บต้องทำงานเลี้ยงผัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นู่นนี่นั่นทุกอย่างนะคะไม่ได้เสวนาสังคมกับเพื่อนคนไทยใดๆเลยในช่วงชีวิตแรกๆที่มาอังกฤษเพราะว่าเรารู้ว่าคนไทย ที่จับตัวกันเป็นกลุ่มไม่ใช่ทุกคนบางคนเนี่ยชวนกันเล่นการพนันชวนกันปาร์ตี้นู่นนี่นั่นแข่งกันโอ้รวยนู่นนี่นั่นคือโฟกัสเราตรงนั้นนะเราไม่ได้มีความอยากที่จะโฟกัสตรงนั้นเราโฟกัสถึงเรื่องครอบครัวเราทำยังไงให้ survive นะคะนั่นแหละกว่าที่จะผ่านมาได้เพื่อนๆแล้วก็แชมป์ก็เรียนนู่นนี่นั่นจนดิฉันจบนะคะปริญญา2ใบแค่นั้นแหละอยากที่จะมีผัวแบบเชฟทอมทำยังไงไม่ได้แชมป์อยู่ๆนะคะจะนอนให้เขาเลี้ยงจะนอนให้อะไรซึ่งเขาก็เด็กกว่าแชมป์นะคะเงินดิฉันก็มีของดิฉันเองกว่าที่ตอนที่เขาดิฉันมาอยู่กับเขานะคะแล้วเขาก็ไม่ได้มีตอนแรกๆอะนะคะไม่ใช่ว่าพ่อแม่เขามีแล้วฝรั่งเขาจะต้องให้ลูกเขา spoil ลูกเขานะบางคนคิดว่าโอ้พ่อรวยแม่รวยนะกูจะได้ no ค่ะเพื่อนๆค่ะมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะคะ ความรักเนี่ยเอาบอกตามตรงหลายๆคนที่ผัวรักผัวหลงอ่ะเพื่อนๆค่ะ รู้ไหมว่า บางคนเนี่ยหลายคนด้วยกันเนี่ยโอ้โหทำงานแม่งโคตรเก่งกว่าผัวหาเงินแม่งโคตรเก่งกว่าผัวกูเปย์หมดอ่ะกูเปย์ให้ผัวด้วยนู่นนี่นั่นด้วยผัวรักผัวหลงจ้าคุณรู้ไหมว่า มันไม่มีใครทุกคนนะคะไม่ได้มีผู้ชายทุกคนที่อยากที่จะรับผิดชอบชีวิตใครไม่ได้มีผู้ชายทุกคนไหนๆที่จะอยากที่จะรับผิดชอบผู้หญิง ไปทั้งตลอดทั้งชีวิตเขายันตายอาจจะมีน้อยนะคะเพื่อนๆอาจจะมีก็จริงแต่ว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆต้องตื่นค่ะตื่นนะคะหลงหีอ่ะมันหลงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะจำไว้ว่าอะไรที่เขาซื้อได้เขาก็ ซื้อ ที่อื่นได้เหมือนกันนะจ๊ะ ทำยังไงล่ะ อัตตาหิอัตโนนาโถค่ะ สุภาษิตคำนี้สามารถใช้ได้ตลอดอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ทำยังไงก็ได้นะคะให้คุณมีความสามารถได้มากที่สุดโดยเฉพาะ โควิด -19 ที่เราเห็นแล้วคนที่มี skill เดียวเพื่อนๆถ้าโดนผลกระทบโควิดเนี่ยคือบ้งพังค่ะการที่เราได้มี multiple skill มีหลายๆ skill ด้วยกันนะเพื่อนๆค่ะมันถึงทำให้เราสบายไงอะไรก็ได้ที่ทำให้เราได้เงินแล้วก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเพื่อนๆก็นะคะแคร์ใครที่ไหนอะอย่าไปแคร์ค่ะนะคะนั่นแหละเพื่อนๆค่ะวันนี้เทปนี้โอ้โหมายาวเลยนะคะเรามาพูด แล้วก็ล่าสุดอีกเหมือนกันก็อย่างที่ข่าวออกไปว่าผู้หญิงที่ย่านทวิกแฮมนะคะย่านใกล้ๆบ้านเก่าที่ชำอยู่ไอซ์เวิร์ดนะทวิกแฮมก็โดนสามีทำลายนะคะแล้วเนื่องด้วยจากปัญหาการเงินสามีอยู่ด้วยกัน14ปีนะคะแล้วก็เอามีดแทงนะคะแล้วก็ทำลายชกต่อยภรรยาอาการสาหัสนะคะสาหัสเลยทีเดียวนะ คือสามีจะเอาฆ่าจะฆ่าให้ตายเลยอะ โทษแล้วก็คือโดน ศาลตัดสินนะคะจำคุก18ปีนะสามี50กว่าเขาให้ตั้งแต่ แก่ตายในคุกอะนะคะ คงไม่แก่ตายหรอกมั้งเดี๋ยวก็มีลดโทษลงนู่นนี่นั่นถ้าเกิดว่าทำความดีนะเพื่อนๆมันก็เหมือนกับที่เมืองไทยแหละ ในระบบคุกกัน นั่นแหละเพื่อนๆก็ดูไว้นะคะสาวๆเราจะต้องทันผู้ชายนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางคนเนี่ย ชอบ มันก็จะมีบางคนที่บอกว่าเฮ้ย คือเข้าใจว่าผู้หญิง ดีก็มีผู้หญิงทันโลกก็มีผู้หญิงบางคนที่จ้องที่จะแย่งผัวคนอื่นเขาก็มีดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆสิ่งที่เรามองนะคะในฐานะที่เราเป็นสาวสองเรามองสาวหนึ่งว่าผู้หญิงหลายๆคนคุณไม่รักตัวเองเลยว่ะ รักตัวเองให้มากๆรักตัวเองให้เยอะๆนะคะแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเข้าใจความหมาย เองนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รักตัวเองเนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่ insecure นะคะเป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ปลอดภัยฉันจะต้องหาคนนู่นคนนี้นะคะชีวิตเคว้งคว้างอยู่ตลอด อีกคำหนึ่งสวยมักนกตลกมักได้อะทำไม สวยมักนกเนี่ยบางคนเนี่ยสวยสวยโฟกัสแต่เรื่องสวยแม่งผู้ชายอยู่ด้วยแล้วกูไม่มีความสุขเลยว่ะตลกเนี่ยโอ้ยคุณถ้าคุณยิ่งตลกถ้าคุณยิ่งชิวๆอ่ะผู้ชายชอบเพราะอะไรคะ สบายอยู่ด้วยแล้วสบายดูดิทำไมผู้ชายบางคนเดี๋ยวนี้หลายคนเดี๋ยวนี้ ถึงไม่เอาผู้หญิงไงเพราะว่าผู้หญิงบางคนนะไม่ใช่ผู้ชายทุกคนผู้หญิงบางคนนะคะแม่งโคตรลำใหญ่เลยนะอึดอัดอยู่ด้วยแล้วแม่งอึดอัดจะอึดอัดอะไรวะนะประมาณนั้นนะ โอเคนะเพื่อนๆวันนี้มาแค่นี้แหละเตือนสติสาวไทยแล้วนะคะตั้งสตินะเวลาในการเลือกผัวอย่ากระโดดจำเจ็ด นะคะบุญหีบารมีแตกนะ แต่ละคนหีแต่ละคนมีบุญไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละค่ะนะคะ นะใช้เวลาเลือกให้เยอะๆนะคะไม่ใช่อยู่ๆจำไปเลยเลือกไปเลยเลือกไปเลยถ้ายังไม่ได้ตกลงปรงใจนะคะหีคุณไม่ได้หีใครนะคะคุณจะเย็ดกับใครก็เรื่องของคุณนะคะตราบใดที่คุณไม่ได้ไปเย็ดกับผัวเขาโดยที่แบบว่ารู้อยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยอันนั้นน่ะน่าโดนนะคะ นี่เลยโอเคนะวันนี้ไปแล้วค่ะแค่นี้แหละโชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ